ตอนนี้ก็รอบสุดท้ายนะครับ เราก็ใส่บาตรพระพุทธรูปด้วยนะครับ แล้วก็ใส่บาตรพระสงฆ์ด้วยนะครับ
เมื่อคืนนี้หลวงพ่อรวยไม่ทำจะมีกินยังไง
นี่ครับ ใส่บาตรพระพุทธรูปนะครับ มาอนุโมทนาบุญกันนะครับ ทุกคน อนุโมทนาบุญขอให้รวยๆกันนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ
เขาบอกไม่ทำจะมีกินยังไงต้องทำก็ต้อง
ให้กิจการ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองครับ เดี๋ยวรอพระสงฆ์ท่านจะเดินตามมานะครับ
เทปมันยังหมอยังไม่เสียหลวงพ่อ
นี่ครับ พระสงฆ์กำลังจะเดินตามมาครับ อันนี้คือรอบที่สามนะครับ การทำบุญรอบอุโบสถรอบที่สามครับ ครับ ถ้าใครมีจิตศรัทธาก็สามารถมาช่วยกันบูรณะวัดหนองกลางได้นะครับ ซึ่งเป็นวัดเล็ก ๆ นะครับ ยังขาดปัจจัยอีกเยอะนะครับ ในการอนุโมทนาบุญนะครับ สามารถมา ช่วยกันได้นะครับ คนเล็กๆละน้อยเอาเงินมาถวายหรือว่า นำกฐินนำพระป่ามาถวายได้นะครับ ว่าตากแดดเรายังขาดปัจจัยอีกเยอะนะครับ มาช่วยกันบำรุงศาสนานะครับ จะได้ได้บุญกันเยอะๆนะครับ นี่นะครับ ว่าตากแดดยังต้องการปัจจัยเยอะนะครับ นี่ก็เพิ่งจะทำกำแพง เพิ่งทำอุโบสถ เพิ่งทำทนุบำรุงอุโบสถเสร็จไปนะครับกำลังขาดปัจจัยนะครับ ท่านใดมีปัจจัยนะครับมีจิตศรัทธาก็มาได้นะครับ พระอาจารย์วิบูลย์ท่าน ยินดีต้อนรับหมดทุกคนนะครับ นี่นะครับ อ่า เรามา รับพรกันนะครับ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งรอบสุดท้ายนะครับ รอบที่สาม มาอนุโมทนาบุญกันนะครับ อนุโมทนาบุญกันเยอะๆนะครับ จะได้ได้บุญ
ทำแล้วต้องมีคนอยู่ไม่มีคนอยู่โทรมเหมือนเดิม
อนุโมทนาบุญมาช่วยกันอนุโมทนาบุญนะครับ อุทิศให้บรรพบุรุษด้วยนะครับ ให้เจ้ากรรมนายเวรเราด้วยนะครับ จะได้เจริญรุ่งเรืองครับ นี่นะครับ พระสงฆ์ท่านก็มารับบาตรกันนะครับ ครับพระสงฆ์เข้ามารับบาตรครับท่าน
นิมนต์ก่อนนะจ๊ะ
เมตตามารับบาตรกันนะครับ
หายที่หมดแล้ว
นี่นะครับ
แม่ไม่ใส่หรอ
ครับ ก็เป็นการจบพิธีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ต้อนรับปีใหม่เป็นการจบพิธีนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ขอให้รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกันนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนกันนะครับ
อะไรวะ อะไร
ขอบคุณกันทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ